รู้ไหมคะว่าโรคที่คร่าชีวิตคนไทยมากที่สุดคือโรคอะไร โรคมะเร็งถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรไทยมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆ อีกทั้งยังพบในประชากรที่มีอายุน้อยลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากผลกระทบทั้งจากภายในและก็ภายนอกร่างกายเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนั้นไม่สามารถระบุให้ชัดเจนเพียงสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง แต่ในปัจจุบันพบว่าปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นและเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งมีอยู่หลายปัจจัย อาทิเช่น อายุ พันธุกรรม การสูบบุหรี่ การขาดการออกกำลังกาย และก็การใช้สารเคมีในชีวิตประจำวัน และที่พบบ่อยและยังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการรับประทานอาหารเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง เช่น การรับประทานอาหารไขมันสูง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การขาดการบริโภคผักและไฟเบอร์ ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญและก็จำเป็นมากๆ ที่ใช้ในการต่อสู้กับโรคมะเร็ง